เฉย
บ้านแบดแหม ได้อยู่มุดได้อยู่คามุยได้อยู่
โซซาดาโกะ
โอ้ซาราโกะว่ะเรียบร้อยนะโดนกูคามุยแน่นอนจังหวะ จังหวะวาร์ปวาร์ปดัก โอ้โหคุมเครื่องมึงมึงคิดกันจังวะคุมเครื่อง เจอพี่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 
เกมจุดบนอยู่ใต้บ้าน
พับ safe เลย พับ safe เลยพับ safe เลย
เอามือไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะจุดบูนได้แล้วพี่เล่นได้แถวบ้านใต้ดิน
แล้วโดดเลย ทิ้งเลย ทิ้งเลยไม่เอาเลยบอกว่าไม่เอาเลย อยู่ๆก็วิ่งเร็วขึ้นไม่เอาเลย <laughs>
เดี๋ยวผมบ้านฟ้า
เพื่อนเอาบูไอ้นี่มาวิ่งเร็ว
ถ้าตีนไก่
สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเฮียวิ่งวนรอบบ้านใหญ่แบบชิวๆเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบ้านฟ้าอยู่ ไม่เอานะที
ทิ้งเหรอ
ไม่เชื่อไหมไม่เล่น
ไปรออะไรล่ะ
ผมปั่นอยู่บ้านฟ้า
เอาใครเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอ้ย ไอตัวนี้หลายใจนะ ใจเร็วเลยนะพับไม้บับเข้าไป
แล้วเพื่อนเก็บเก็บเก็บทำไมอ่ะ เก็บเก็บเก็บทำไม เก็บเก็บทำไมหาเรื่องจ้า
เรียบร้อยนะหาไม่เจอนะโดนคามุยนะ โดนกูคามุยนะหาไม่เจอนะ <laughs> คามุย <laughs> วาบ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  อยู่กับพี่
อ๋อ
วาบอีกวาบอีกวาบอีก
ไปอ่ะ เอ้ยจะไม่ได้แขวนใครเลยเหรอเนี่ยสามเรื่องแล้ว
ไม่เอาอะไรเลยเหรอไม่เอาอะไรแล้วมั้งไม่ไล่ใครแล้วเบอร์ดูอ่ะ เอาอะไรละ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 
ไล่เจ๊ แล้วเก็บเสียเทปไปด้วยอย่างตึง
จะไม่ได้แขวนเอานะ ไล่ไม่เป็นคนอ่ะ
สักพักวะเนี่ยอย่านะ เครื่องที่สี่เสร็จในสักพักนี่ฮาเลยนะ อ้าวสี่เครื่องแล้วเอา
เอาสี่เครื่องแล้วนะอย่าชักปลั๊กนะเดี๋ยวกูไม่ได้คอนเทนต์นะ
<chuckles>
ไอ้นี่เครื่องนี้เลยเครื่องนี้เลยเครื่องนี้เลย
มามาพี่มามามา
แฮนมาแฮนมาแฮนมา
ไล่ผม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 
แล้วมันไม่เอาเลยเลยดูมันเดินดิ
<chuckles>
<laughs> ไม่เอาเลยเลย
เอาโกไม้อดับบูนดับบูนเปล่า
ดับบูนดับบูนไม่ดับด้วยไม่ดับ
ด้วยไม่ดับด้วยกูไปเลยไปแล้วจ้าไปแล้วฉีกแล้ว
หลงหลงหลงรอยเท้าหลงรอยเท้า เฟดเฟดตาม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 ไปบ้านฟ้า
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
กูเดินไปจังวะพอมันเฟด กูบล็อก โอ้ย
โอ้โหวิบวับเกิน คานเข้าไม้ดิรออะไร อุ้มเลยไง เพื่อน แขวน ไปแล้วจ้าโอ้โห แล้วเข้าเข้าบุญไปเท้าต่อ
หาไม่เจอตีแล้วหาไม่เจอ ไล่เพื่อนแดน
เอ้ยอย่าบอกนะเพื่อนทำไมบ้านฟ้าเรียบร้อยอย่างไว กลับมา เอาเพื่อนไปเล่นไม้บ้านฟ้าไปเร็ว เจอ <chuckles>
มันโดนเบรกดำโจกวีแล้วมันหลงเว้ย มันหาไม่เจอ
ผมรอผมรออยู่ผมรออยู่ ผมวิ่งไวขึ้นนะไล่เปล่า
เนี่ยมันโดนเบรกนำโชคพี่สองสามทีแล้วมันหาไม่เจอเว้ย เฮียน่าสงสารใช่ไหม
ล็อกไฟเก่งล็อกไฟเก่งล็อกไฟเก่งอ๋อ อุ้ยตีตั้งไปหน่อย
เติมช้าก่อนเติมช้าเติมช้าเติมช้าก่อน
อ๋อ ไอเจฟอย่าพับนะไอสัตว์ ไปไหนก็ไป ไล่เจฟไล่เจฟ
อะไรเจฟอ่ะ
เจฟขับมุย บุญลูกมะพร้าว แค่นั้นแหละอ่ะเรียบร้อยเจฟล้ม รออะไรอ่ะ
เจฟอยู่ไหนอ่ะ
เจฟอยู่ในบ้านใหญ่เนี่ยเจฟอยู่บ้าน
อ๋อโอเค
อืม
<coughs> น่ามันน่าจะออกมาแขวนเสานี้แน่เลย เสาหน้าบ้านเนี่ย
ใช่พี่บล็อกได้นะ ผมรอบล็อกอยู่ ไปก่อนนะเพื่อน
แล้วกูมุดแล้วกูมุดอีกแล้วกูมุดอีกแล้ว
หาไม่เจอ
หาไม่เจอหาไม่เจอโดนกูมุดอีกแล้ว อ่าไม่เจอโดนกูมูด อ๋อนู่นเพื่อเพื่อเพื่อเปิดประตูอยู่นู่น ใช่พี่เห็นออร่าเพื่อนเปิดประตูวะ
นั่นสิพี่เมื่อกี้ผมก็เห็นมันเอา perk อะไรมา
เออ นั่นดิ ออกก็พอละสงสารผี ที่พำนับของแม่ ตัวตัวเดิมไม่ได้ซาดาโกะไอสัตว์ ชิบหายละตัวเดิมแน่เลย เอาโมลีมาด้วยรอบนี้แค้นจัดอ่ะ ตรงนี้มาแค้นนะส่งแค้นนะ เฮ้ยปั่นสามคนสามเครื่องเลยเนี่ย
ไม่ไม่ผมปั่นอยู่เพื่อน
อ๋อโอเค
เพื่อนชู
โอ้ยไหลเป็นน้ำเลย เฮ้ยอยู่พี่
อ้าวโดนคามุยนะน้อง โดนคามุยนะน้อง
โอ้ยตีของตกรอบนี้รอบนี้ตีของตก
เออ
ไอ้นี่มันร้ายนะรอบนี้มันเอาหัวหมูตีของตกมาด้วยมันไม่กะไม่ให้ฮิวเลย เฮ้ยโอ้โหมันเจอ ลมลมลมสองไป เฮ้ยโอ้โหตีของตกกันเลยนะหน้าละ หาเข้าไม้ก่อนหาเข้าไม้ก่อน
ดูก่อน
เอ้ยตัวเดิมเนี่ย step step มันเดินแบบอย่างเงี้ยหันแบบหันแบบ หันแบบเนี้ย เนี่ยกูว่าแล้วรอบนี้มันต้องตีของตกมาแน่
มานะมานะมานะ
หาไม่เจอหาไม่เจอเฮ้ย โอ้โหแล้วจะฮิวแตกทำไมอ่ะเพื่อน
เพื่อนตกไปเลยละกันไม้อะ
โอ้โหรอบนี้คามุยไม่ออกแล้วกู
ไปไกลเลยพี่
ตามตามพี่ตามพี่มา ขอเข้าแมส safe zone หน่อยดิ พับ safe เลย
ยังไล่อยู่ป่ะนะพี่
ใช่ใช่ไล่ไล่ไล่พี่อยู่ไล่พี่อยู่
อยู่ต้นไหนล่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยแต่ละได้ยินเสียง ไปพี่มาบอกให้ ไม่เอาด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาพี่ เป้าหมายมีพี่หนึ่งเดียวนะ
ตามยับนะชัดเจนนะคามุยเหรอมันนี่
โกรธจัดเลยโกรธจัดเลยตัวเนี้ยโกรธจัดเลยปั่นนะปั่นนะ ทิ้ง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  ตาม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 แยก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 ทีแยกทีแยกทีแยกที เดี๋ยวพี่ฮิวแอบฮิวตัวเอง
มันเห็นแล้วพี่ โอเคได้ผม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 
ออกไปออกไปพี่ฮิวตรงนี้ โอ้ชิบหายละ
เจอเหรอ
เออมาดับบูน ไอ้เหี้ยละ
โอ้ย ได้ผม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 
หิวหิวไม่เสร็จแล้ว มาได้ขามุยแล้ว กระเป๋าพี่อยู่ไหนวะหล่นไปไหนจำได้ช่างแม่ง
หมด หมดยัง ตีของตกของหมดไปแล้วมั้ง
เออมันหมดไปแล้วแหละเดี๋ยวพี่เติมตู้เอาของเพื่อนไปเติมตู้ก็ได้
ผมวางไว้อยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงบ้านแขวนหมูอะ
<coughs>
แต่ละวะ ทิ้งผมอย่าทิ้งนะทิ้งนะไม่ไม่ได้ไรละ
ไอเด็กเฮียดิ มันตามมาจนเจอเลย
มีคามุยมีคามุยนะพี่
มึง มึงนี่มันเด็กเฮียจริงๆ ไอสัตว์
คามุยใช่ไหมมันนี่
มึงนี่มันเด็กเฮียจริงๆเลยรู้ตัวไหม โอ้ยเฮียหลง
โอ้ยโนวันด้วย แต่ละมันเอาของจริงไงรอบนี้เฮ้ยเพื่อนเจอแล้วนะเหมือนเพื่อนจะเจอหรือเปล่าใช่ไหม ได้ละขอให้ใช่เถอะ
เออเพื่อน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 ถอนอยู่เพื่อนถอนอยู่ ยืนเฝ้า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 
อ่า
เอออย่างนั้นแหละ ไอเด็กเฮีย เดี๋ยวนะมึง แค้นกูจัดเลย
ไปไหนไป
ไอ้มายืนจูบเลย เจอเพื่อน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 
เปิดอะไรนะประตูนะ เอาเพื่อน ไปพี่ไปพี่พี่พี่ออกไปเลยบอกให้
ไอเด็กเฮียนี่ ทีพี่ก่อนทีก่อนทีก่อนก่อน
อ๋อพี่ออกมันมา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 
โอ้ยมาว่ะ
ดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน
พี่ว่าตัวเดิมเว้ยไอ้แค้นกูจัดเลย
เอ้ยติดชื่อ
โอ้ยปิดชื่อ
เอาเพื่อนเอาเรียบร้อยล้มสอง
เอา
อ่ะ
อ๋อแลนคอ เพื่อนโดนแลนคอ
รอ ไม่เป็นไรพี่กูรอดไอ้ควาย แค่นั้นละ พี่กูรอดแค่นั้น ไปไปไป คนละตัวคนละตัวแล้วไปแต่ไม่ได้คามุยเลยนะ
เออไม่ได้คามุยเลยแม่งตีของตกไอ้เด็ก ไอ้เด็ก ไอ้เด็กชั่วนี่